ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันทางช่องเลขเด็ดแอปเปิลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับพี่ปานาอาที่บอกว่าแนะนำให้ในส่วนของ ทานยาในส่วนของตัวนั้นตัวนี้นะครับกับผม Apple เนี่ยต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับขอบคุณมากมายนะขอบคุณที่แนะนำในส่วนของเรื่องตัวยาให้กับ Apple ขอบคุณจริงๆนะครับเปิ้ลผมจะนำไปปฏิบัตินะครับก็ต้องขอบคุณก็รู้สึกดีนะครับหลังจากที่ผมทานไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่านานๆครั้งจะไอตรงนี้ผมว่าได้ผลดีก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเอาล่ะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวผมจะมาลงในส่วนของหวยสี่ชุด ซึ่งจะเป็นการคัดเน้น นะครับเพื่อนๆว่าเหมือนกันไหมเดี๋ยวคัดเน้นยังไงตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับในส่วนของเรื่องอาการก็ท่านไหนที่แอดเข้ามาบอกว่า Apple หายไว้นะก็สามารถที่จะแอด เอ พี สี่ห้าหกนะครับแอดเข้ามาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขได้นะครับผมนะก็ มาพูดคุยกันกับ Apple หน่อยเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วต่อไปนี้ผมตั้งใจว่าผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดสำหรับสมาชิกที่เป็น เอฟ ซี เก่าไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่นะครับผลงานต่อไปนี้จะเป็นผลงานที่ ท่านเนี่ยนะครับจะต้องบอกว่ามันใช่แน่นอนนะครับเอาละครับอย่าลืมนะครับผม แอด เอ พี สี่ห้าหก กันเข้ามาสอบถามได้ วันนี้ไม่เพียงแต่หวยสี่ชุดใช้งานเนี่ยนะครับ เป็นหวยที่ต้องการบอกว่าหนึ่งนะครับ มีโอกาสสูงเนาะเพราะว่าหวยเนี่ยนะครับจะคำนวณกันแบบสดๆเลยก็มองแล้วทุกคนอาจจะเอ้ยมันใช่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว Apple พาไปดูในส่วนของงวดที่หนึ่งกันเลยนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับ บนแปดหกสามล่างสองหนึ่งนะครับเดี๋ยววิธีคิดและก็วิธีคำนวณนะครับบางท่านอาจจะมองว่าเฮ้ย ง่ายๆแต่ว่าหวยเนี่ย มันเข้าจริงๆนะครับผมก็เลยนำสูตรตรงนี้มาให้กับสมาชิกเอาไว้พิจารณาดูว่าเอ๊ะมันเข้าหรือไม่เข้ายังไงนะครับก็เลยใช้สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ส่วนหลักการคิดแนวคิดเนี่ยนะครับอาจจะมองแล้วอย่างที่ง่ายอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละนะครับแต่ว่าหวยเนี่ยเผอิญว่ามันเข้ากันจริงๆนะครับเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในส่วนของวิธีคิดแล้วก็วิธีคำนวณใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ก็ยังมีอาการไออยู่ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เป็นห่วงแอดเปิลอยู่นะครับ อ่ะไปดูครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับงวดที่หนึ่งนะครับผมใช้ส่วนตัวเลขก็คือหลักสิบ เห็นไหมครับแปดบวกสอง นะครับเป็นแปดบวกสองเป็นสิบเราใส่เลขศูนย์นะครับ บวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเอ็ด ทีนี้นะครับ ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ Apple ใช้ในส่วนของตัวเลขอะไร <coughs> นะครับผมใช้ตัวเลข เหมือนเดิมนะครับ แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะครับ เพิ่มหนึ่งนะครับเป็นห้า ทีนี้เราก็จะได้ที่ตัวเลขเนี่ยนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นี่เลยนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าเป็นหวยสี่ชุดเนาะ เอาละครับนี่คืองวดแรกนะครับงวดแรกในงวดถัดมานะครับออกสองศูนย์เก้ากับห้าหนึ่งนะครับ นี่เลย สองศูนย์เก้ากับห้าหนึ่งเราเข้าไหมครับอ๋อเราเข้าอีกแล้วแน่นอนเลยเป็นงวดที่หนึ่งแหละนะครับล่าง นี่เลย ไปดูงวดที่สองนะครับหวย สองบวกศูนย์ได้สอง เพิ่มหนึ่งนะครับ เป็นสาม ในส่วนของชุดหลักหน่วยนะครับ เอาง่ายๆนะครับสองบวกศูนย์ ได้สองเลขก็ นี่ไหมครับถ้าเป็นแบบนี้มันยิ่งง่ายไงครับ สอง สามเลขก็สาม สองที่เหลือก็จะเป็นเบิ้ลทั้งสองกับสาม สามนั่นเองนะครับ สำหรับงวดที่สองนะครับ ผลที่ได้ก็คือ สอง สามกับสาม สองนะครับผลออก เจ็ด เจ็ด เก้ากับสอง สามนะครับถ้าเจ็ด เจ็ด เก้า สอง สามนี่เรา มองออกมาเลยครับเป็นหวยคู่เดียว สอง สาม สาม สองนะครับ นี่ก็จะเป็นงวดที่สองแล้วนะครับ สูตรง่ายๆแต่ว่ามันก็เข้าเนาะ ต่อไปนะครับเจ็ด เจ็ด เก้า กับสอง สามนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่คอยแนะนำยาให้กับ Apple เนาะ สี่บวกเจ็ดนะครับเป็นสิบเอ็ด หนึ่งเลขก็ สอง นะครับ หลักหน่วยของเราก็คือเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสี่ บวกหนึ่ง เป็นสิบห้านะครับจับคู่นะครับได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่กับสอง ห้า เอาละนะครับ สรุปแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สามแล้วนะครับ ในงวดที่สี่ออก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สองตัวล่างคือเลข ห้าหนึ่งนะครับโอ้โหก็แสดงว่าเรานะครับสูตรนี้เดินมาทั้งหมดแล้วสามงวดติดนะครับ ในเลขห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ล่างห้าหนึ่ง ล่างสองสามนะครับต่อไปเป็นงวดที่สี่นะครับ เจ็ดบวกศูนย์สองครั้งนะครับผมได้เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ แล้วก็เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับบวกหนึ่งเป็นแปดเห็นไหมครับ เนี่ยถ้ามันหวยขึ้นมาแบบนี้หลายคนก็คงจะมองว่ามันไม่สวย เจ็ดเจ็ดแม้กระทั่งตัว Apple เองยังบอกว่ามันไม่สวยเลยครับ แปดเจ็ดเล็กก็แปดแปดเห็นไหมครับก็กลับกลายว่ามันเกือบเข้า เนาะ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันสูตรนี้ เนี่ยแหละเห็นไหมครับสูตรง่ายจริงๆแต่ว่ามันเข้าผมก็ต้องนำตรงนี้มาแบ่งปันเนาะฉะนั้นนะครับแนวทางงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่หนึ่งนะครับมีนาคมนี้ หกสิบแปดนะครับไปลุ้นกันดูนะครับ สาม เจ็ด เจ็ดนะครับกับสองตัวล่างของเราคือเลข ห้าศูนย์นะครับ ไปลุ้นรูหลักสิบนะครับ เจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่นะครับสิบสี่บวกสาม เป็นสิบเจ็ดนะครับ เอ๊ะทำไมงวดนี้มันได้ที่เจ็ดเนาะ บวกหนึ่งเป็นแปดนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบนะครับ เอาละ ผมว่าแล้วหวยต้องออกมาในรูปแบบนี้ผมว่ามองว่าชุดเนี้ยนะครับสวยงามมากนะครับหวยเพื่อนๆว่าเหมือนกันกับผมไหมครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ แปดศูนย์ แปดหนึ่งนะครับ ผมว่านะครับหวยส่วนชุดเนี้ย นะครับผมมองมองดูแล้วเนี่ย เป็นหวยที่ออกมาเนี่ยนะครับสวยงามมาก นะครับชุดนี้ฉะนั้นผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนลองหาลอตเตอรี่กันดูนะครับในส่วนของชุดนี้โดยเฉพาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและก็แปดศูนย์ แปดหนึ่งซึ่งมันเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะเลขศูนย์อาจจะข้ามช็อตมาออกงวดนี้ก็ยังเป็นได้เหมือนกัน นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและก็แปดศูนย์ แปดหนึ่งหาในส่วนของลอตเตอรี่กันดูนะครับเผื่อท่านไหนนะครับอาจจะชอบอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับยังไม่ชอบในส่วนของตรงนี้ก็สามารถที่จะ ผ่าน นะครับไปก่อน <coughs> ฉะนั้น ถ้าผมมองว่าผมมองชอบผมชอบเจ็ดหนึ่ง นะครับเนื่องจากว่าจะขีดตัวขึ้นมาหนึ่งตัวเนาะเอาละครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับแนวทางเนาะฉะนั้นวันนี้นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับก็อาการก็เริ่มจะหายเริ่มหายเริ่มหายเริ่มหายผมก็จะเริ่มอัดข้อมูลให้กับ สมาชิกโดยเฉพาะข้อมูลที่เน้นกันจริงๆแล้วก็นำมาลงให้และกันนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดเปิลด้วยสำหรับวันนี้แอดเปิลต้องลาไปแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขมากมายนะครับวันนี้สวัสดีครับ